สามารถย่อยสลายอินทรีย์วัตถุทุกชนิดที่เป็นกลุ่มโปรตีนนะคะ มาเป็นปุ๋ยบำรุงพืช สามารถบำรุงดิน และทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้ดี ประโยชน์ของเขาค่อนข้างหลากหลายสำหรับจุลินทรีย์
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่องคุณแคท Life นะคะสายสวนอารมณ์ดีเย็นวันนี้แคทจะพาทุกคนมาดูจุลินทรีย์ทั้งสองตัวที่แคทมีอยู่นะคะ คือมันมีคำถามที่ เอฟ ซี สอบถามมานะคะว่า น้ำเขียวคลอเรลลาคืออะไร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคืออะไร และทั้งสองตัวแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้แคทจะพาทุกคนมาดูกันชัดๆว่าระหว่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะคะ กับน้ำเขียวคลอเรลลานั้นมันมีความแตกต่างกันอย่างไร และแคทจะอธิบายให้ฟังว่าทั้งสองตัวนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร การทำหน้าที่ของเขาแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยจ้า ค่ะ ด้านหน้าของทุกคนนั้นก็คือ coffee ไม่ใช่นะ <laughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งสองตัวนะคะ ที่แคทเอามาให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้ มุมนี้นะจ๊ะจะทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นขวดใสๆนะคะ แต่อย่ามองข้ามความใสของเขานะคะ นี่คือเขาเป็นได้ที่แล้ว แล้วก็อายุค่อนข้างนานนะจ๊ะ แคททำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ส่วนขวดเขียวๆนี้ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะคะ มันก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แต่เป็นสองสูตรที่แคทนำมาให้ทุกคนดูก็คือสูตรขยายในน้ำซาวข้าว แล้วก็สูตรน้ำล้างไก่นะจ๊ะ ก็มีเขียวไก่และเขียวซาวข้าวนะคะ ที่แคทนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว จี เอส บี มาให้ทุกคนดู และสองขวดนี้ก็คือน้ำเขียวคลอเรลลานั่นเอง แต่เดี๋ยวแคทจะเขย่าให้ทุกคนดูนะคะ ว่าความเขียวของเขานั้นเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะเขย่านะคะ ทุกคนดูตะกอนของเขาก่อน ตะกอนของ น้ำเขียวคลอเรลลานะจ๊ะ จะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆสาหร่าย เป็นเม็ดๆ เป็นเนื้อเนื้อนะจ๊ะ ตัวนี้มีความคล้ายแพลงก์ตอนนะคะ ที่สัตว์น้ำนะคะ สามารถนำไปกินเป็นอาหารได้ หรือที่ใครๆชอบนำไปเลี้ยงไรแดงก็คือน้ำเขียวชนิดนี้นั่นเองจ้า มีผู้ชำนาญนะคะ ให้คำแนะนำมาว่าสามารถใช้นำไปเลี้ยงไรแดงได้ เดี๋ยวขอเขย่าให้ทุกคนได้ดูก่อนนะจ๊ะ นี่เมื่อเราเขย่านะคะ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวแต่ไม่ใช่เขียวสดแบบจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะจะมีความเขียวแบบอ่อนๆเขียวใสๆนะคะเพราะว่าเขามีลักษณะเป็นเนื้อนะคะเนื้อเขียวๆเป็นเม็ดเม็ดเขียวๆเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตเขียวๆที่ฟุ้งกระจายออกมาเป็นตะกอนอาหารนะคะที่เขาสร้างนะคะ สร้างขึ้นมาจากการสังเคราะห์นะคะ คือเดิมทีเขาทำจาก น้ำขี้วัวหมักนะคะแล้วแคทก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะมาผสมรวมกัน อ่ะทีนี้มาเขย่าขวดนี้บ้างนะคะนี่ก็คือตะกอนอาหารนะคะที่ตัวน้ำเขียวคลอเรลล่านะคะจัดว่าเป็นกลุ่มจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งนะคะที่เขาสามารถ ตรึงไนโตรเจนนะคะเข้ามาในเซลล์ของตนเองได้แล้วก็สร้างเป็นโลหะวัตถุสีเขียวนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนี้นะคะก็คือน้ำเขียวคลอเรลล่านะจ๊ะตอนนี้สีเขาก็ไม่สดเหมือนครั้งแรกๆที่ทดลองทำนะเพราะว่าอายุของเขามากแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเขามีประโยชน์นะคะเพราะว่า ตัวน้ำเขียวคลอเรลล่าเนี่ยจะสร้างไนโตรเจนที่ค่อนข้างสูงมากนะคะในเซลล์ของตัวที่เป็นสีเขียวๆนี้นะคะเขาตรึงไนโตรเจนนะคะมากักเก็บไว้ในเซลล์ของเขาเมื่อเรานำไปบำรุงต้นพืชนะคะพืชของเราก็จะได้รับไนโตรเจนที่ค่อนข้างสูงนะจ๊ะแล้วแถมยังสามารถนำไปเลี้ยงไหลแดงได้อีกนะจ๊ะก็คือเหมาะทั้งในน้ำและกับพืชของเรานะคะเพราะว่าตัวเขาคือเป็นปุ๋ยชั้นดีที่ให้ไนโตรเจนสูงนะคะเหมาะกับการบำรุงพืชใบเขียวทุกชนิดอย่างเช่นผักนะคะ แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะที่สามารถย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่เป็นกลุ่มโปรตีนได้ทุกชนิดนะจ๊ะ แล้วก็ทำให้กลายเป็นปุ๋ยนะคะเป็นปุ๋ยที่เหมาะกับพืชของเรานะจ๊ะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะต้องแยกกันนะ น้ำเขียวคลอเรลล่านะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่ตรึงไนโตรเจนเข้ามาอยู่ในเซลล์ของตนเองเหมาะที่จะบำรุงพืชใบเขียวเพราะไนโตรเจนสูงนะคะแล้วก็เหมาะที่จะเป็นอาหารสัตว์น้ำนะคะ ส่วนมากคนจะนำไปเลี้ยงไรแดงนะคะอันนี้แค่ได้ข้อมูลมาจากช่องของคุณอาชัยนะและส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่สามารถย่อยสลายอินทรีย์วัตถุทุกชนิดที่เป็นกลุ่มโปรตีนนะคะมาเป็นปุ๋ยบำรุงพืชสามารถบำรุงดินและทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้ดีประโยชน์ของเขาค่อนข้างหลากหลายสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะไม่เพียงพืชไม่เพียงแหล่งน้ำไม่เพียงสิ่งปฏิกูลต่างๆที่มีความเน่าเหม็นนะคะ คือมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง แต่แคทอธิบายวันนี้ไม่หมดหรอกมันเยอะจริงๆนะจ๊ะ ถ้าใครอยากรู้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่แคทนำเสนอเกี่ยวกับประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เนาะสำหรับวันนี้ก็เอาความแตกต่างนะคะ เอาลักษณะของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำเขียวคลอเรลล่ามาให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะ สำหรับน้ำเขียวคลอเรลล่านะคะ เมื่อเขาเป็นได้ที่เขาก็จะตกตะกอนเนาะ แต่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเนื้อน้ำของเขานะคะ จะมีความเขียวคงที่นะจ๊ะ และยังสามารถเปลี่ยนสีได้อีก แต่น้ำเขียวคลอเรลล่าไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เขาเขียวยังไงเขาก็จะเขียวอย่างนั้นเลยนะคะสำหรับตัวคลอเรลล่านะ โอเคนะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ ระหว่างสองตัวนี้มันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เราก็ทดลองทำแล้วนำไปใช้อย่างถูกวิธีอย่างถูกหน้าที่ของเขานะคะ ตัวจุลินทรีย์นะคะ ส่วนใหญ่แคทจะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักด้วย เพราะว่าปุ๋ยหมักของเราต้องการการย่อยสลายที่ค่อนข้างสูง ถ้าเขาย่อยไวเขาก็เป็นไว มันจะสามารถนำไปบำรุงพืชของเราได้ง่ายไวขึ้นนะคะสำหรับตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และยังนำไปผสมน้ำนะคะ ลดลาดต้นไม้ของเราบำรุงต้นไม้ของเราได้ดี อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ประโยชน์ของเขาเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เอาลาเต้มา
มาลาทุกคนด้วยนะจ๊ะเพิ่งปล่อยเขาออกมาวิ่งเล่นนะคะ วันก่อนเราพาคอฟฟี่มาแนะนำแล้ว วันนี้ก็มีหนุ่มหล่ออีกหนึ่งหนุ่มนะจ๊ะ ก็คือหนุ่มลาเต้นั่นเองลาเต้หันหน้ามาหน่อย ลาเต้สนใจแต่คอฟฟี่นะ คือลาเต้กับคอฟฟี่ตอนนี้เขาก็เป็นคู่แง่มกันนะ <laughs> คู่แง่มนะ เจอกันต้องแง่มกัน ไอ้เจ้าเนี่ยจะชอบตะปบหัวน้องนะคะ แค่เขาแค่หยอกๆนะคะ เขาไม่ได้จริงจังนะจ๊ะ ใช่ไหมลูก หนูแค่หยอกๆใช่ไหมลูก อืม หนูแค่หยอกหยอกหนูแค่หยอกน้องเนาะ ใช่ไหมครับ หนูแค่หยอกน้องใช่ไหมลูก หนูห่วงแม่เหรอ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้แคทก็พามาให้ดูเพียงเท่านี้เนาะระหว่างน้ำเขียวคลอเรลล่ากับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะเห็นความแตกต่างและหน้าที่ของเขานะคะ คือหน้าที่ของเขาก็แยกย่อยกันเนาะ <laughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เน้นย่อยนะคะ แล้วก็บำรุงพืชบำรุงดินบำรุงแหล่งน้ำทำให้น้ำใส ส่วนพืชก็บำรุงให้เขาเจริญเติบโต ถ้าเป็นพืชใบเขียวนะคะ ก็บำรุงใบบำรุงยอดนะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะคะ ส่วนน้ำเขียวคลอเรลล่านั้น คนจะนิยมทำไว้บำรุงพืชที่เป็นใบเขียวๆนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองนะคะ สามารถกักไนโตรเจนไว้ในเซลล์ของเขาได้จึงกลายเป็นสีเขียวนะคะ และยังเหมาะไปเป็นอาหารของไรแดงอีกด้วย แต่แคทไม่มีไรแดงนะ ที่แคททำก็คือทำไว้บำรุงพืชนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็นำมาแชร์แบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาพาเด็กๆไปวิ่งเล่นก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะบ๊ายบายค่ะ เตะเตะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ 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 <laughs>